เลนส์โปรเกรสซีฟราคาเท่าไหร่ แพงไหม
mattaya อยากตัดแว่นตาโปรเกรสซีฟต้อง Mattaya Vision Center Mattaya Vision Center
จริงๆ แล้วนะคะเลนส์โปรเกรสซีฟเนี่ยมีราคาตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักหลายๆหมื่นเลยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ขึ้นอยู่กับโครงสร้างของเลนส์แล้วก็ตัวเทคโนโลยีที่ใส่เข้าไปในเลนส์นั่นแหละค่ะ เพื่อให้ได้มุมมองภาพที่สบายตาที่สุดนั่นเองค่ะ โดยปกติทั่วไปแล้วนะคะ ถ้าเป็นที่ mattaya clinic เนี่ยราคาเลนส์เนี่ยจะแบ่งเป็น สาม รุ่นด้วยกันค่ะ รุ่นเริ่มต้นจะอยู่ที่ราคา แปดพันเจ็ดร้อย บาท จนถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ รุ่นคุ้มค่าจะอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จนถึง สามหมื่น บาท แล้วก็รุ่นพรีเมียมก็คือตั้งแต่ สามหมื่น บาทเป็นต้นไปค่ะ อันดับแรกเลยก็คือแตกต่างกันที่โครงสร้างของเลนส์ค่ะ ความหมายง่ายๆก็คือ ถ้าเราใช้เลนส์ราคาที่ถูกกว่ากับเลนส์ราคาที่แพงกว่าเนี่ยมุมมองภาพก็จะไม่เหมือนกันค่ะ ราคาเลนส์ที่แพงกว่า มุมมองภาพจะนุ่มนวลสบายตาใช้งานง่ายกว่า เลนส์ที่มีราคาสูงกว่าเนี่ยเขาจะมีการออกแบบเฉพาะบุคคล ก็คือออกแบบเพื่อให้ตรงกับค่าสายตาและความต้องการของเรามากที่สุด ถ้าจะเปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนการตัดสูทอะค่ะ อย่างเลนส์โปรเกรสซีฟรุ่นเริ่มต้นเนี่ยเหมือนกับเราไปซื้อสูทแบบ free size อะค่ะ มันอาจจะมีหลวมไปหรือคับไป พวกนี้เราก็ต้องยอมรับให้ได้ใช่ไหมคะ ก็เหมือนกับการที่เราใส่เลนส์โปรเกรสซีฟรุ่นเริ่มต้น บางทีเนี่ยมุมมองภาพมันอาจจะโฟกัสไม่ชัดบ้าง หรือว่ามุมมองภาพแคบไปบ้าง แต่มันก็พอใช้ได้อะค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นคุ้มค่าที่อยู่ตรงกลางนะคะ ก็เปรียบเสมือนเราไปซื้อสูทที่มีไซส์ S M L เอ็กซ์ แอล อย่างเงี้ยไว้อยู่แล้วอะค่ะ มันก็จะทำให้เราอะใส่สูทได้พอดีตัวมากขึ้น แต่ก็อาจจะไม่ได้พอดีเป๊ะนะคะ ก็เหมือนกับเราใส่เลนส์โปรเกรสซีฟรุ่นคุ้มค่าค่ะ มันก็ทำให้เราเห็นมุมมองภาพที่ใช้งานง่ายขึ้นโฟกัสได้ดีขึ้น แต่อาจจะยังไม่ได้ดีที่สุดค่ะ ส่วนอันสุดท้ายคือเลนส์โปรเกรสซีฟแบบรุ่นพรีเมียม เปรียบเสมือนกับเราไปตัดสูทที่เป็นแบบเฉพาะบุคคลเลยอะค่ะ มีการวัดขนาดสูทอย่างชัดเจนเป๊ะให้เป็นแบบเรา ก็แปลว่าคนอื่นอะใส่สูทเราไม่ได้ เช่นเดียวกันค่ะ เลนส์โปรเกรสซีฟรุ่นพรีเมียมเนี่ยต่อให้คนอื่นที่มีค่าสายตาเดียวกับเราอะค่ะ มาใส่แว่นเนี้ยของเราก็จะใส่ไม่ได้เหมือนกัน ก็คือมันตัดมาไว้สำหรับเราคนเดียวโดยเฉพาะเลยค่ะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของมุมมองภาพความสบายตาเนี่ยก็คือดีเยี่ยมอยู่แล้วค่ะ
หากท่านใดสนใจตัดแว่นโปรเกรสซีฟที่คุ้มค่าคุ้มราคา หมอขอเชิญมาที่ Mattaya Vision Center เรามีทีมนักทัศนมาตรที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องเลนส์โปรเกรสซีฟโดยเฉพาะ ตัดแว่นกับเราไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ตัดแว่นโปรเกรสซีฟเมื่อใดต้อง mattaya เท่านั้นค่ะ
หากใครมีคำถามสงสัยนะคะ ก็สามารถถามเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ที่ ไลน์ Official at sign mattaya clinic ตรงนี้เลยนะคะ หรือจะโทรมาสอบถามที่ call center ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หก สาม หก สาม หก ห้า ได้เลยค่ะ
อยากตัดแว่นตาโปรเกรสซีฟต้อง Mattaya Vision Center Mattaya Vision Center.